เราก็ให้อภัย พ่อแม่เขาก็ให้อภัยเรา แต่โยมคิดว่าเราไม่ทะเลาะกับพ่อแม่เขาแล้ว แต่กฎหมายต้องเอาเราไปติดคุกไหม ติดคุกแน่นอน เหมือนกับพระโมคคัลลานะในชาติก่อน ที่พ่อแม่ตาบอดแล้วก็รักเมียหลงเมียจนเอาพ่อแม่ไปหวังจะเอาไปฆ่าทิ้ง ใช่ไหม แต่พ่อแม่ก็ ตัวเองก็แซงแกล้งทำเป็นโจรทุบตีพ่อแม่ พ่อแม่ก็บอกลูกเอ้ยแม่มองไม่เห็นลูกตอนนี้โจรมาแล้วหนีไปลูกหนีไปลูกโจรมาแล้วโจรมาแล้ว ในขณะที่ตัวเองก็กำลังทุบแม่อยู่ ใช่ไหมแม่ก็ยังห่วงลูกเสมอ แต่สุดท้ายก็สารภาพมาแม่จ๋านี่ลูกเองลูกเอง อ๋อลูกเหรอลูกพ่อแม่อโหสิกรรมให้นะลูก แต่เวรกรรมอโหสิกรรมไหมโยม ไม่เลย นะพระโมคคัลลานะก็ต้องไปตกนรกไปเปิดเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้วก็ถูกทุบจนร่างแหลกละเอียดเกิดไปเป็นกบรถเหยียบแบนอยู่บนถนน ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันชาติ จนเกิดมาชาติสุดท้าย เห็นไหมบารมีก็ส่วนบารมี บารมีของท่านเต็มแล้วเกิดมาเป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายของพระพุทธเจ้า แต่กรรมก็ยังตามมาใช่ไหมคนละส่วนกัน งั้นการจะบรรลุธรรมได้บางคนบอกขอให้เวรกรรมตามมาในชาตินี้ให้หมดด้วยเถอะจะได้บรรลุธรรมเสียที ไม่ต้องหมดหรอก ไม่ต้องหมดองคุลิมานกรรมหมดยังโยม ยังนะเพิ่งฆ่าคนไป900กว่าคนหมาดๆเลยนะ เพิ่งจะฆ่าคนไปหยกๆเลยกรรมยังไม่หมดเลยนั่นน่ะก็ยังบรรลุธรรมได้เลย กรรมเก่ากับความเพียรใหม่คือคนละเรื่องกัน ต่อให้กรรมในชาติที่แล้วเกิดมาชาตินี้ปากเบี้ยวตาเหลมือแปรแต่เกิดมาชาตินี้นั่งสมาธิตั้งใจดูความเกิดดับดูจนกระทั่งว่าจิตมันผ่อนคลายจิตมันละความยึดมั่นถือมั่นได้คนพิการปากเบี้ยวมือหงิกก็บรรลุธรรมได้ กรรมยังไม่หมดเลยเนี่ยต้องไปใช้อีก500ชาติเนี่ยแต่เขาสามารถใช้ความเพียรจนบรรลุธรรมได้เพราะจิตมันหลุดจากความยึดมั่นแล้วมันคนละส่วนกัน บางคนอธิษฐานใจต่อหน้าพระเลยนะพระอาจารย์ช่วยเป็นพยานด้วยขอให้กรรมในทุกชาติมารวมกันในชาตินี้ให้หมดขอใช้กรรมทุกชาติให้หมดในชาตินี้ไม่อยากเกิดอีกแล้ว บอกโยมรับไหวเหรอ <laughs> แค่ชาตินี้นี่มันแค่ขี้ฝุ่นของกรรมนะ ยังขนาดนี้แล้วเนี่ยไหวเลยโยม นะไม่ต้องเอากรรมให้มาใช้ให้หมดหรอกเราแค่ใช้ความเพียร ดูการเกิดดับจนให้จิตมันเกิดความเบื่อหน่ายว่าไม่มีอะไรน่ายึดมั่นถือมั่นชาตินี้ได้เท่าไหร่เอามันเท่านั้น อาจารย์คะงั้น